เยียวยาล่าสุดครม.อนุมัติลดค่าไฟค่าน้ำประปาให้ประชาชนทั่วประเทศเป็นระยะเวลา สอง เดือน เตรียมพิจารณาแนวทางลดค่าเทอมนักเรียนนักศึกษาในลักษณะรัฐร่วมสมทบสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบการให้ความช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาของประชาชนและธุรกิจทั่วประเทศเป็นระยะเวลา สอง เดือน มาตรการลดภาระค่าไฟฟ้าระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ฐานเดือนกุมภาพันธ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง บ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะคะ ใช้ไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก สอง บ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน หากน้อยกว่าหรือเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริง กรณีมากกว่าเดือนกุมภาพันธ์ แต่ไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ระหว่าง ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายค่าไฟเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยไฟฟ้าที่เพิ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ เกิน หนึ่งพัน หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยไฟฟ้าที่เพิ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ โดยให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม สาม กิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี หนึ่งร้อย หน่วยแรก สี่ กิจการขนาดกลาง ขนาดใหญ่ กิจการเฉพาะองค์กรไม่แสวงหากำไรและสูบน้ำเพื่อการเกษตร ยกเว้นการเรียกเก็บอัตราค่าไฟฟ้าต่ำสุด จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม หกสี่ โดยให้จ่ายค่าความต้องการพลังไฟฟ้าตามกำลังไฟฟ้าที่ใช้จริงนะคะ มาตรการลดภาระค่าน้ำประปา ลดค่าน้ำประปา ลงร้อยละ สิบ เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ระยะเวลา สอง เดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายน หกสี่ นะคะ กรอบวงเงินสำหรับมาตรการลดค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ให้การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ขอรับสนับสนุนภายใต้กรอบวงเงินรวมไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท นายอนุชาแถลงว่า ในส่วนมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชนนั้น ได้มีประกาศให้สถานศึกษาภาครัฐพิจารณาให้ความช่วยเหลือในการให้ส่วนลดเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นๆ ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกรณีพิเศษ วันนี้ครม.ให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมหารือกับสถานศึกษาในสังกัดเพื่อแนวทางการลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกรณีพิเศษ พร้อมให้ทำข้อเสนอโครงการในลักษณะรัฐร่วมสมทบภาระส่วนลดให้แก่สถานศึกษาบางส่วนเพื่อเสนอให้ครม.พิจารณาภายในหนึ่งสัปดาห์ รวมทั้งให้ร่วมกับกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย พิจารณาแนวทางการเงินเพื่อช่วยเหลือสถานศึกษาภาคเอกชนที่ประสบปัญหาทางการเงินที่เหมาะสมด้วย ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมข่าวสารค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ